เรามีคนที่เขาทานอย่างสม่ำเสมอเขาดื่มเป็นประจำครับเขาใช้ J Coffee ทุกๆวันแล้วมันเกิดผลลัพธ์ที่น่าประทับใจมากๆผมจะพาท่านมาพูดคุยนะครับกับผู้ที่เป็น Product Lover ตัวนี้2ท่านเลยนะครับที่ใช้มาอย่างยาวนานมาดูซิครับว่าผลลัพธ์และการเปลี่ยนแปลงที่เขาใช้ J Coffee มาอย่างต่อเนื่องนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับท่านจะได้พบกับนะฮะนักธุรกิจ Jeunesse 2ท่านที่ เรียกว่ารู้จักกันกับ J Coffee เนี่ยแล้วใช้กันมาอย่างต่อเนื่องนะครับ2ท่านนะฮะคนแรกนะครับคุณสุรีพรศรีประทุมรักหรือว่าครูเปิ้ลแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะฮะคุณรสรินมิตรอุดมหรือว่าคุณต่ายสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ครูเปิ้ลสวัสดีครับแหมวันนี้ดูจากฉากหลังครูเปิ้ลเนี่ยไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเป็น J Coffee ตัวจริงเสียงจริงคุณต่ายสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างเอ่ย มาแล้วนะฮะทั้งสองท่านพร้อมที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราอย่างแน่นอนในวันนี้นะครับเอาละฮะทีนี้เราจะคุยที่ครูเปิ้ลก่อนละกันนะครับเพราะว่าครูเปิ้ลก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ใช้ J Coffee มาเรียกว่าน่าสนใจแต่ต้องถามก่อนว่าครูเปิ้ลทำไมถึงต้องเรียกครูครับสอนหนังสือหรือว่ายังไงเอ่ย
อ๋อครูเปิ้ลเป็น อาสาสมัครค่ะครูเปิ้ลเป็นอาสาสมัครไปช่วยดูแลเด็กปฐมวัยเด็กตัวเล็กๆอะค่ะ
อ๋อนะฮะก็เลยแบบว่ามีคำว่าครูที่หลายๆคนให้เกียรติในการเรียกนะครับเป็นอาชีพที่น่ารักมากๆทีนี้กับ J Coffee ครูเปิ้ลครับอยู่ดีๆเราเข้ามาแล้ว J Coffee มันเดินเข้ามาหาเราหรือว่าเราเดินเข้าไปหามันยังไงครับ
เจคอฟฟี่นี่จริงๆตอนแรกถ้าจะบอกว่าเดินไม่ได้เดินเข้าไปหาเพราะว่าเนื่องจากครูเปิ้ลน่ะเป็นคนที่กินกาแฟไม่ได้
ครับ
คือกินกาแฟแล้วจะง่วง คือง่วงแบบหาวหาวไร้สาระค่ะเพราะฉะนั้นครูเปิ้ลเนี่ยตอนแรกเห็นกาแฟเนี่ยไม่สนใจเลย
อืม อืม
นะคะแต่ว่าเวลาคนเจคอฟฟี่เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นกาแฟที่ไม่ใช่แค่เป็นกาแฟ คือความเป็นกาแฟของมันก็คือมันมีความหอมแล้วก็อร่อยมากว่าแล้วก็ครูเปิ้ลชงกินหน่อยนะคะ
อืม โอ้โหนี่มากินยั่วๆผมตอนนี้เลยนะฮะ <laughs>
ใช่ เจคอฟฟี่เนี่ยมันเป็นกาแฟเรียกเพื่อนจริงๆค่ะพวกน้องๆที่มาที่บ้านเนี่ยจะต้องเรียกหาเจคอฟฟี่เพราะว่าเวลาชงเนี่ยมันหอมแล้วก็ครูเปิ้ลเนี่ยชอบกินกาแฟแต่เนื่องจากกินแล้วง่วงก็เลยไม่สนใจค่ะตอนแรกๆต้องบอกแบบนี้
ครับครับ คือก่อนหน้านี้ครูเปิ้ลไม่ได้เป็นคอกาแฟ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้ทานกาแฟแบบประจำสม่ำเสมออาจจะนานๆทีอย่างเงี้ยถูกไหมครับ
เออค่ะ
แต่
ใช่ค่ะเพราะว่าทานแล้วหลับอะค่ะคุณเพียรทานแล้วง่วง
แต่ J Coffee เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาตรงนั้นที่ครูเปิ้ลเคยเจอจึงทำให้ครูเปิ้ลสามารถทานได้ยาวๆและต่อเนื่องถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ พอได้ลองค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้คือความแตกต่างที่ J Coffee ให้กับครูเปิ้ลทีนี้
ใช่อันนี้เห็นชัดค่ะ
ใน J Coffee ครูเปิ้ลทานมานานแค่ไหนล่ะผมถาม
อู้ นานแล้วค่ะนานมากนานมาก
อืมอืมเป็นสินค้าที่ทานมานานแล้ว
ถ้าถามว่าทานนานแค่ไหน ใช่ค่ะคือหลังจากทานแล้วไม่หลับอะค่ะแล้วก็กินแล้วก็ดีอันแรกต้องบอกก่อนว่าก็คือ
เออเออ
น้องๆในทีมอะค่ะที่เขากินแล้วเขาก็บอกว่าโอ้ผลมันดีแต่ว่าอย่างที่กูเปิ้ลบอกกูเปิ้ลกลัวเรื่องง่วงเพราะว่าตื่นเช้าขึ้นมาเราหลับแล้วสดชื่นเลยใช่ไหมคะจะมากินกาแฟเพื่อให้หลับอีกมันก็ไม่ใช่ก็เลยไม่สนใจอะค่ะตอนแรกแต่พอกินแล้วคราวนี้ติดใจหอมมากค่ะคุณเทียนหอมและอร่อยมาก
ครับ ผมเชื่อว่ารสชาติและกลิ่นเนี่ยทำให้คูเปิลหลงรัก J Coffee นะแต่ผมอยากจะถามเพิ่มว่าการเปลี่ยนแปลงที่เมื่อกี้เราฟังคุณหมอนกพูดไปแล้วว่าสรรพคุณใน
ใช่
J Coffee เนี่ยมันมีดีมากขนาดไหนทีนี้นอกจากสิ่งที่ทานแล้วไม่ง่วงที่คูเปิลได้รับจากมันเนี่ยอะไรที่เป็นสิ่งที่เราเห็นได้ชัดๆครับจากการที่ทาน J Coffee แล้วประทับใจมากๆ
อ๋อค่ะ คืออย่างนี้นะคะคุณขอเรียนอย่างนี้อย่างที่บอกว่า J Coffee เป็นกาแฟที่ไม่ใช่แค่เป็นกาแฟคือความเป็นกาแฟของมันที่หอมและอร่อยเนี่ยคือชงชั้น1ชั้น3ได้กลิ่นนี่ต้องตามลงมาหาว่ากาแฟอะไรหอมจัง แต่ว่าอันนั้นเนี่ยก็คือความเป็นกาแฟแต่ความไม่เป็นกาแฟก็คือเหมือนที่เมื่อกี้คุณหมอบอกอะค่ะมีตั้งหลายตัวแล้วก็จริงๆแล้วส่วนผสมที่อยู่ใน J Coffee เนี่ยบางทีเราดูแล้วเราก็เห็นอะสินค้าหลายอย่างเนี่ยมีส่วนผสมเยอะนะคะคุณเทียนที่อยู่ในนั้นแต่ว่าบางทีก็ใส่แล้วแล้วมันก็คือแค่ใส่แต่ว่าไม่ได้ผล คราวนี้อย่างของ Google ที่บอกว่ากิน J Coffee แล้วบอกแล้วรู้ได้ยังไงของ J Coffee ได้ผลก็เพราะเรากินแล้วก็เกิดผลกับเราก็เลยแสดงว่าส่วนผสมที่ใส่เข้าไปเนี่ยมัน effective จริงๆแล้วก็ที่สำคัญคือส่วนผสมที่ใส่เนี่ยเขาไม่ใช่แค่ได้ใส่ส่วนผสมนะคะส่วนผสมที่ใส่ยังใส่ส่วนผสมที่จะเอามาใส่รวมกันเนี่ยเขาต้องคำนวณคือต้องคิดแล้วว่ามันช่วยเสริมกันอีกโอ้มันเป็นความแบบ รักเลยค่ะรักเลยค่ะแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆถ้าคนสนใจงานวิจัยนะคะก็ไปดูงานวิจัยเห็นเลยว่าสิ่งที่ใส่ใน J Coffee หรือว่าผลิตภัณฑ์ของ Jeunesse ทุกตัวเนี่ยไม่ใช่แค่ได้ใส่แต่เขาจะต้องดูแล้วว่าเมื่อใส่แล้วมันเสริมกันแล้วก็ช่วยกันอย่างเงี้ยค่ะอย่างสำหรับ Google เองเนี่ยนะคะสำหรับ J Coffee ที่ Google ได้กินเนี่ยเรื่องผิวค่ะของ Google เอาของสามีก่อนดีกว่าของสามีไม่มีพุงค่ะมีพุงเขามีพุงคุ้ม
<laughs>
เขามีพุงคุ้มกันค่ะพุงคุ้มกันคราวนี้
โอ้
แรกๆเนี่ยเราไม่ได้ทราบว่ามันก็ได้ยินแต่บอกอ๋อกิน J Coffee แล้วจะช่วยลดน้ำหนักแต่จริงๆเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องน้ำหนักแต่ว่าเราสนใจไอ้พุงคุ้มกันเนี่ยค่ะแต่ปรากฏว่าเวลาสามีกินแล้วเนี่ยเขาบอกว่าก็มีคนทักค่ะบอกว่า เอ๊ะรู้สึกพุงเล็กลงไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ตอนนั้นเราไม่ทราบว่ามันจะลดได้ขนาดนั้นโอ้จริงเหรอกินแล้วเขาบอกว่าใช่ดูพุงเล็กลงแต่แรกๆเรายังพูดเล่นว่าเสื้อมัน มันตัวนี้มันกว้างแล้วเปล่าเลยดูพุงเล็กแต่จริงๆมันช่วยค่ะพุงเล็กลงจริงๆนั่นสำหรับสามีนะคะก็กินทุกวันเหมือนกันแต่อย่างของกูเปิลเนี่ยค่ะขอโทษนะคะตรงแถวก้นน่ะหลายคนอาจจะมีปัญหาเหมือนกูเปิลเพราะว่าเรานั่งนะคะโดยเฉพาะที่ยุคเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยแล้วก็
ครับ
ถูไปถูมาเนี่ยเวลาเราอาบน้ำเราเอามือถูตรงแถวก้นเนี่ยมันจะสากๆหลายคนคงพยักหน้าว่าเป็นจริงกูเปิล ชวนค่ะชวนและเชิญเลยให้ลองดื่ม J Coffee ดูกูเปิลดื่ม J Coffee นะคะจริงแล้วมันเนียนได้อะมันเนียนได้โอ้อัศจรรย์ความอัศจรรย์นี่กูเปิ้ลพูดก็จะไม่รู้สึกว่าอัศจรรย์จริงนะลองดื่มดูเองแล้วพอลูบแล้วเนียนเมื่อไหร่โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองความเนียนอย่างนั้นล่ะค่ะเป็นอย่างนั้นจริงๆ
โอ้ แสดงว่าข้อมูลที่คุณหมอนกแบ่งปันแล้วเมื่อสักครู่นี้มันถูกต้องทั้งหมดเลยเพราะว่าสิ่งที่เกิดผลลัพธ์กับทางคูเปิลเนี่ยมันได้ตามที่คุณหมอบอกจริงๆและที่สำคัญผมว่านอกจากการที่เราได้กับตัวเองแล้วเนี่ยคนที่เรารักหรือว่าคนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยได้ไปด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ถามตรงๆคูเปิลวันละกี่ซองครับเนี่ย
วันละกี่ซองเหรอคะก็คือตอนเช้าเนี่ยดื่มอยู่แล้วแล้วอย่างเมื่อกี้เนี่ยพอได้ยินใครพูดกาแฟแล้วนี่บอกว่าวีด้าเซลเดี๋ยวก็คงจะต้องไปใส่วีด้าเซลค่ะคงจะต้องลองดูเนี่ยค่ะคือมันดื่มได้อะค่ะมันอร่อยมาก
ครับ ขอบคุณมากครับที่ดื่มแล้วนะฮะไม่มีเผื่อผมเลยครูเปิ้ลดีมากๆ
นี่ค่ะ แม่ถ้าอยู่ด้วยกันนี่ก็ครูเปิ้ลก็มีซองนี้ก็จะส่งให้เลยค่ะนะคะเชิญชวนค่ะดื่มค่ะ
ทิ้งท้ายเล็กน้อยครับสำหรับตัว J Coffee เนี่ยเวลาบริษัทเราจะมีโปรโมชั่น J Coffee ออกมาเนี่ยครูเปิ้ลว่าเป็นโปรโมชั่นที่น่าสนใจและส่วนตัวก็ได้เรียกว่ามีการสั่งซื้อเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทุกครั้งเลยค่ะดีใจมากเลยเวลามีโปรของบริษัทยิ่งเป็น J Coffee นี่ก็เพราะว่าดื่มกันต้องเรียกว่าดื่มแม้แต่แขกที่มาที่บ้านก็ดื่มค่ะดื่มแล้วติดใจทุกคนค่ะมั่นใจค่ะมั่นใจ
ขอบคุณคุณเปิ้ลมากๆครับที่มาแบ่งปันเรานะฮะเพราะว่าข้อมูลของ J Coffee จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ร่วมดื่ม J Coffee กับพวกเราตลอดไปขอบคุณนะครับคุณเปิ้ลครับ